น้ำขวดหนึ่ง ไปกินยอดนู้น ตรงนี้ คือชุดมันไม่ค่อยเอื้ออำนวยเลยนะ กระเป๋าก็ถ่วงหนัก วิ่งยากมีกระเป๋าคาดเอวมาอีก แต่ก็พอจอกจอกได้ ไปช้าๆวิ่งเร็วไม่ได้มันจะ ไปลุยกัน หวัดดี เอาทำไมลูก หวัดดี ทาง จอกได้เนี่ย ค่อยๆขึ้นไป เจ้าถิ่นทักทายใหญ่เลย มีเล่นพารามอเตอร์ด้วย อุ้ยดอกนี้สวย ดอกนี้สวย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  เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ดูกันดูกัน โอ้สวยเนี่ย ดอกสะเลาว่ะดอกสะเลา สวย สีม่วง มีหลายเฉดในต้นเดียว โอ้ยรัดคอว่ะ เกะกะจริงๆเลยตอนนี้ ถอดจากขามา ใส่นี้มันก็ตี จอกจอกจอก จอกขึ้นเขา ไม่แต่ทางดีว่ะ กังหันลมครับ ทุ่งกังหันลม นี่นี่นี่ดอกนี้ นี่ นี่ถ้าปลูกเยอะๆนี่สวยมากเลย สีสวยอะ เหนื่อยใช้ได้ จอกขึ้นไป โอ้ชันแท้ ชันอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวดู เก่นเท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวก่อน เสียงหอบ โอ้ เห็นเรือแล้วนี่ยังไม่สูงเท่าไหร่นะ ขึ้นขึ้นมาจากร้านอาหาร มาวิ่งย่อยเท่าไหร่ กินไม่ค่อยลงครับ นั่งเรือมาก่อนขึ้นเรือมันก็เหมือนจุกๆท้องแบบแสบลิ้นปี่อ่ะ พอตัดกระเพาะไปแล้วมันก็ อาการคือมันก็ กรดมันจะไหลย้อนขึ้นมาง่าย นอนราบไม่ได้ ต้องนอนเอียงๆเอาไหนเผลอนอนราบมันก็ บางทีนอนเอียงๆมันก็ขึ้นนะ ถ้าอิ่มๆเรื่องของเก่ายังไม่ลงแล้วกินของใหม่เข้าไปเงี้ย ใช้ชีวิตยากนิดนึง แต่ก็ได้ครับ โอ้สวยนะ เราจะขึ้นไปให้สุด แต่ตอนนี้ไอ้กระเป๋าคาด คาดขานี่เป็นภาระมากเลย ตีอะ ว่าจะจอก ไม่ได้ ไม่ได้เจอเนินมานาน เหนื่อย โอ้ยเอ้ยมันทำไมหมุนอยู่อันเดียวเลยวะติ้วเลย โอเค คลิปมันคงไม่มีสาระเลย แค่อยากจะทำแล้วก็ลง มันเหงาแล้วไง ไม่ได้ทำคลิปมา นานไม่มีใครดูหรอก ทำเก็บไว้เผื่อ บางคนมันก็ชอบแหละแต่น้อย <laughs> ผมไม่มีสาระอะไร เดี๋ยวเราจะขึ้นไป นี่เกาะล้านนะครับ ขึ้นไปบนนั้น โอ้ยยังขึ้นอีก สูงพอสมควร เดี๋ยวจอกขึ้นไปเรื่อยๆต้องเก็บกล้อง ไม่ไหว เหนื่อยจริง ไม่ได้เจอเนินนาน เนี่ยทุ่งกังหัน อันเล็กเนาะ เอาไว้ปั่นไฟใช้บนเกาะ เอ๊ะบางอันมันไม่หมุนเพราะว่าอ๋อมันชำรุด โอ้ยไม่ชำรุดเนี่ยเราดูมุม บางมุมผิดไป เหมือนใบมันขาดจริงๆไม่ใช่แต่มันอันเนี้ยอันเนี้ยเราเราถอดไปอันหนึ่ง ก็ก็วิ่งมาขึ้นมา แต่เราวิ่งขึ้นมาครับ เราจะไปอันนู้น เดินยังเหนื่อยเลย เปลี่ยนใหม่ ขยายที่รัดขา ให้มารัดเอวไว้มันก็กระชับขึ้นไม่ไม่ตีละ นี่จ็อกได้ แต่ไม่มีแรงจ็อก ไม่ได้เจอเนินเจอเขามา หลายเดือนมาก บอกเลย เหนื่อย เหนื่อยเหนื่อยจริงๆวิวข้างหลังสวยมาก เป็นทะเล มันก็ทะเลแหละเพราะนี่มันเป็นเกาะ โอ้ โอเค เหมือนพามาเที่ยวอ่ะ เที่ยวแบบนี้เหนื่อยนะ คน คนดูอาจจะไม่เหนื่อย แต่คนทำคลิปเหนื่อย โอ้สวย สวยสวยสวย หมุนนี้ดีมาก ต้นไม้บังวิวนะ เดี๋ยวค่อยไปจุดสูงสุดนู่น ค่อยไปถ่าย เขาบอกจะเห็นรอบเกาะเลย นู่นมานู่น ไอ้ อะไรนะ พารามอเตอร์ โอ้ นึกไม่ออก โอ้ยเห็นเนินแล้วหวั่นไหว โอ้ มีความสุขจริงๆ เอ๊ะเมื่อกี้มีเห็นพารามอเตอร์ อันใหญ่ๆอยู่อันอ๋อนี่ไหม ไม่รู้เห็นป่ะเพิ่งล่อนลงไป เดี๋ยวทางนี้ก็เห็น เห็นทะเลแล้ว นี่โอ้โห อยากเล่นนะ อยากเล่นพารามอเตอร์บ้าง โอ้ ร้านอาหารที่กินอยู่ตรงนู้น วิ่งมา สวยไหม พามาชมวิว ยังไม่สุดครับ เหนื่อย เหนื่อยจริงๆจอกต่อ ไปกันไปกัน เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวเอง ไม่ต้องเหนื่อยขึ้นมากัน เรือลอยอยู่ สวยเว้ย สวยสวย คิดถึงเขาแล้ว เราได้มาเขาแล้ว นี่ครับโอ้ยวิวนี้สวย โอ้ เห็นรอบเกาะเลยตรงนี้ ลงเขาไปอีกฝั่งได้ เออเราก็วิ่งขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ ลัดไปท่าเรือกลับทางนู้นก็ได้ เมื่อกี้เรามาจากทางนู้นแล้วก็นั่งรถข้ามมาอีกฝั่งของเกาะ มากินข้าว สวยไหมครับ ขึ้นต่ออีก โอ้สวยจัง สวยจังเลยอ่ะ โอ้อยากเล่นพารามอเตอร์ว่ะ สองพันห้าเองนะ สนใจปะ พารามอเตอร์สองพันห้า ไม่รู้กี่นาทีหนึ่งรอบอ่ะ สวยสวยคุ้มคุ้ม โอเค ร้านอาหารอยู่นู่น นี่ทุ่ง ทุ่งกังหัน ก็ไม่สูงเท่าไหร่นะก็ เตี้ยกว่าเขาฉลากอ่ะ ก็ กำลังสนุกแหละ เราอ่อนแอไปเองวันนี้เพราะ <laughs> ไม่ได้เจอเนินมานานมากเลย เห็นเนินแล้วหวั่นไหว ต้องมา พวกนั้นเขากินข้าวกันอยู่แล้วก็แอบนี้อุ้ยมีด่างนี่ไงนี่ด่างไหมอย่างนี้ด่างไหม ด่างเคยใช้ไหมด่าง ขุดไปขายได้ไหม <laughs> อุ้ยด่าง เราก็เล่นไม่เป็นหรอกไม้ด่างแล้วก็ใบมันด่างจริง โอ้ย สวยไหมจ๊ะ พามาเที่ยวจ้ะ จ้า สวย วิ่งเทรลตรงนี้ก็ได้แล้วรอบๆเกาะถ้าได้มานอนค้างนะ พอดี ซื้อแบบ มาแล้วได้นั่งเรือกลับ ไม่ได้มาค้างบนเกาะ เลยมีเวลามาวิ่งแค่ ถ้าได้ค้างที่นี่คงได้มาหาที่วิ่งรอบๆเกาะเนี่ย เนี่ยมันมีที่วิ่งมาไหนไหม เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยวิ่งสันเนี่ย โอ้จินตนาการข้างหน้ามาจะ มาวิ่งให้ได้เลย แต่วิวสวยจริง พาไปชมวิวแหละ โอ้โหถ้าฝั่งนู้นเป็นพัทยามา พัทยาอยู่ฝั่งนู้น สวยงาม โอ้โห โอ้ยมันเริ่มบาดคอแล้ว แสบภาระจริงๆเลย รัดตัวแล้วนะเนี่ยตรงนี้ไม่ตีแล้วนี่มาบาดคออีก โอเค โอ้ยมีรถเล็กๆนะ ใช้มอเตอร์ไซค์ขี่เที่ยวรอบเกาะได้แต่ ถ้าสายเทรลก็ควรจะวิ่งนะ เห็นไหม โอ้โห วิ่งข้างล่างก็สวยอะแต่ข้างบนนี้ก็สวยอะ สวยงาม พัทยาอยู่ฝั่ง โน้น โอเค พาวิ่งลง ครั้งหน้าค่อยพามาวิ่ง นี่พามาเที่ยวดูเฉยๆก่อน รอบละ อ่า เดี๋ยวพาวิ่งลงแล้วครับ โอ้ วิวสวย จอกลงจอกลงแล้ว กำลังสนุก พูดถึงถ้าร่างกายแข็งแรงดีก็ออกไปบ่อยตรงนี้ก็คือแบบดีนะ สนุกดีนะ อืมไม่สูงมาก วิวสวยด้วย เมื่อกี้เรามาจากทางนู้นแหละนู่นนู่นนู่นไม่เห็นจำรถ แบ็คโฮนู้นได้เราเลาะมาจากฝั่งนู้นนะวิ่งมานี่นี่นี่ ร้านอาหารนี่ แต่ว่า จริงๆเราจะเดินกลับทางนี้ก็ได้นะ แต่มีคนแก่มาด้วยนะผู้สูงอายุ โอ้ไม่ไหว เราเองก็เหอะ มาตอนนี้ก็ เหนื่อยแล้ว ต้องถ่ายไปช็อตไปอะเพราะว่าเดี๋ยวมัน จะร้อนเกิน โอ้โหอันนี้หมุนติ้วเลย ติ้วติ้วติ้วเลย สวยนะ ซ้อมบ้างซ้อมบ้างโอ้โหชันนะตรงเนี้ย โอ้ถึงว่าเมื่อกี้เหนื่อยมากเลย โคตรชันเลย โอ้โห กลางวัน โอ้ยนี่ไงเนี่ยเนี่ย สวยงาม ไม้สวยสวยสวย ไม่พอ อืมฝั่งนี้สวย สวย มาใส่ขึ้นไปแล้ว เนี่ยนะถ้าปลูกเยอะๆสวยมากเลยเนี่ย นี่มีมดแดงด้วย เห็นไหมรังมดแดง โอ้โหไปสอยกินนะ นี่ของสูงของแท้ เห็นอะไรก็จะกินไปหมดเลยลุงเอ้ย กระเพาะก็ไม่มี หิวทุกอย่าง ทางแล้วทางนี้กลับได้แต่เราเลี้ยวไปนี่ก่อน ไปร้านอาหาร ทางผ่านป่านิดนึง โอเค ได้เจอป่าก็ชื่นใจแล้วครับ อากาศเย็นดีนะวันนี้ไม่ร้อน เพราะเมื่อเช้ามีฝนตกนิดๆ เหนื่อยอยู่ เพราะไม่ค่อยได้ วิ่งภูเขามาสักพักหนึ่งแล้วครับ ไม่ได้เจอเนินเลย ออกมาสู่ทะเลแล้ว ถ้าเกาะล้านมีจัดเทรลนี้มันได้สักกี่กิโลนะ ยี่สิบห้าห้าสิบได้ไหม ไม่แน่ใจระยะโอ้ยแสบคอแล้วเนี่ย น่าจะแดง ต้องบาดเนี่ย โอ้ยแสบ มันสีอะ แสบละแสบละ เอ้ย นู่นเมื่อกี้ขึ้นไปบนโน้นมา มาข้างล่างครับ ง่ายๆนู้นมา ไปแล้วครับ มาถึง ด้านล่างแล้ว เหนื่อยใช้ได้เลย ถึงร้านอาหารแล้ว ว้าว จอกนี่อีกสักหน่อย อีกนิดนึง โอ้แสบคอ โอ้ บาดด้วย อุ้ยได้หมึกด้วย ได้หมึก ก็ยังเป็นอยู่เลยขอถ่ายหน่อย นี่หมึกตกได้เหรอครับเฮ้ยยังเป็นอยู่เลยอ่ะ โอ้ อืม อืม เป็นอยู่เลยน้องยังเป็นอยู่เลยเนี่ย โอ้น้ำใสเลยเนี่ย ความสุขของอีลุงแก่ๆ อุ้ยปลาเพียบเลยตัวเล็กเลย นี่พลานพลานพลานเบ็ด พลานเบ็ดโอ้ยอย่าไปใกล้เขานะเขาเตรียมเหวี่ยงเดี๋ยวติดจมูกเราไป ไม่ต้องเข้าไปใกล้ โอ้ตีไปแล้วครับปู้ จ๋อม ไปเสร็จแล้ว ภารกิจ กลับ ได้ไหมครับ ยังไม่ได้เลยเหรอโอ้โหปลาเยอะนะแต่ปลาตัวเล็กๆ <laughs> ปลาเล็กๆเพียบเลยดูดิโอ้โหมันฝูงเลยอ่ะ เนี่ย น้ำใสดิ น้ำใสดิ น้ำใส เห็นตัวปลา อู้แต่เยอะจริงนะ ดูสิ นี่คือปลานะไม่ใช่ลายหินลายน้ำเลยนะปลาเพียบเลยน่ะ โอ้แต่เนี้ยมันจะใกล้หน่อยจะเห็นเยอะนะโอ้นั่นนั่นอ่ะเพียบเลยอ่ะ ฝูงแบบ ทั่วไปเลยอ่ะ เหมือนตรงนี้ เนี่ย เขามารอกินอะไรหรือเปล่า มันเยอะจังเลยอ่ะ
เล่มาตรงนี้ตัวเล็กไอโยมาตรงนี้
นี่มีหมึกด้วยเนี่ยเนี่ยใช่ไหมนี่หมึกใช่ไหมโอ้โห เนี่ยมองเห็นหมึกเลยอ่ะ เนี่ยกินแล้วพ้นหมึกด้วยโอ้โหโอ้โอ้ โอ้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 ไหนขอถ่ายหน่อยขอถ่ายหน่อยโอ้สุดยอดนี่หมึกเป็นๆ โอ้สุดยอดนี่ผ่านน้อยเมื่อกี้เบิงบอกไม่ได้อยู่เลยนี่ได้แล้ว โอ้โห โอ้นี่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 ตกหมึกกันนี่ อุ้ยอุ้ยพ่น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 ขอถ่ายหน่อยนะครับโอ้ นี่นี่ น่าสุดๆเลย อือน่าทำซาซิมิจังเลยเนี่ยหิวเบียร์ <laughs> เห็นอะไรก็อยากกินไปหมดเลยตอนนี้ <laughs> เออตกง่ายจังเลยนะผมไปตกเป็นคืนเลยไม่ได้เลยอ่ะ
ครับเห็นเห็นเนี่ย
เออมันมองเห็นเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ๋อเนี่ยเนี่ยถ้าหมึกอ่ะมันจะอยู่ข้างล่างเนี่ยเนี่ยเพียบเลยแต่ปลามันอยู่ข้างบนน่ะหมึกน่ะหลายตัวเลยนะ โอ้ ยอดนี่น้องก็ได้สองตัวแล้วเนี่ย นี่ซาซิมินี่ น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยอร่อยนะโอ้โหเบียร์สักกระป๋อง <laughs> ขอบคุณครับ